สวัสดีนะทุกท่านกลับมาถึงบ้านก็ ค่ำพอดีนะทุกท่านตะวันตกดินพอดี นะเราก็ ยังไม่ได้ลงคลิปอ่า ตอนที่ต่อไฟสำเร็จเลยทุกท่าน <laughs> เดี๋ยวปล่อยทีเดียวพร้อมกันกับคลิป ต่อกุ้งแหละ ว่ามาถึงบ้านก็ค่ำเลย วันนี้ว่า ฝืนทำแบบ ให้เพื่อนได้ใช้งานเลยนะ มันก็เลยค่ำ ไป ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีพื้นที่ใส่กุ้งหรือเปล่า ลงไม่ได้ไปนะวันนี้พอรีบเข้าใจไหม ไม่ต้องไป เออ จิบน้ำก่อนทุกท่านเดี๋ยวหิวน้ำ เออ รีบนะวันนี้ไม่ต้องไปด้วย ไปทุกท่าน วันนี้แบบ สูตรเร่งรัดไม่ใส่ปลา ไม่มีเวลา เดี๋ยวมันค่ำซะก่อน สูตรแบบไม่ใส่ปลาหนึ่งวัน เมื่อกี้ต่อกุ้งในสระตัวเองนะไม่ใส่ปลาก็ได้อยู่นะทุกท่าน ได้อยู่ยี่สิบบาท เอ่อก็เลยคิดว่าเอ๊ะลองลองไม่ใส่ปลาอีกสักวันหนึ่งดู จะคือหรือเปล่า คุณยายน่าจะไปแล้วครับมั้ง คุณยายน่าจะกำลังกลับแล้วตอนนี้ไปจะจะกลับแล้ว เร่งมือนะทุกท่านวันนี้ ค่ำนะพี่น้องดูหมา หมาไล่เพียบเลยโอ้โห เร็ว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 วิ่ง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  โอ้ หมาไล่ ก็ทำสำเร็จนะทุกท่านวันนี้ต่อไฟให้บ้านน้องกิฟใช้งานได้สำเร็จ แบบชั่วคราวนะ เออ แบบชั่วคราวยังไม่ได้เอาสายเมนหลักเข้าบ้านนะทุกท่าน เออ ไป ใครต่อกุ้งที่เขื่อนบ้างวันนี้ มาลุ้นกัน ช่างมิตรน่าจะมาต่อนะเพราะเมื่อวานผมได้บอกสูตรไปแล้วนะท่าน อย่าต่อตรงที่มีโขดหิน นะแล้วก็ใส่ ปลาร้าแล้วก็เป็นหัวหารกบ เพราะเพิ่นเพิ่งจะซื้อมุ้งมาใหม่ นะครับ ในแหมซื้อมุ้งมาใหม่น่าจะซื้อตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ ซื้อในตอนที่กุ้งมันใกล้จะหมดแล้ว <laughs> เออเอาไม่เป็นไรเก็บไว้ปีหน้า ปีหน้ามาใหม่ โอ้วันนี้มีคนเพียบเลย โอ้โอ้กี่คนแล้วนะหนึ่ง ฝั่งโน้นมีหนึ่ง โอ้หลายคนเลยวันนี้ เขามาทำอะไรกัน เอ๊ะ นี่รู้สึกมีหลายคนนะท่านมีมอไซค์เพียบเลย แต่ต้องดูก่อนว่าเขามาทำอะไรกัน ต่อกุ้งค่ำวันนี้ ต่อแบบหลักสูตรเร่งรัดไม่ใส่ปลา โอ้มอไซค์หลายคันจังเลยตรงนี้ เขามาทำอะไรอ่ะ เขามาต่อกุ้งหรือเปล่า หรือว่าวัยรุ่นเขามาเล่น ไม่เห็นคนเลย เห็นแต่มอไซค์ สองคันนะท่านตรงนี้ เขามาทำอะไรเอ่ย ไหนละคน เห็นแต่มอไซค์สองคัน น่าจะมาหาปลาแล้วมั้ง โน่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 เจ้าของมอไซค์น่าจะอยู่ตรงโน้น มาหาปลาหรือว่ามาอะไร น่าจะมาจับปลาหรือเปล่า ไปดักปลาหรือเปล่า วันนี้คุณยายอยู่ตรงโน้นคุณยาย โอ้ใส่เบ็ดบ่ ใส่เบ็ดแบบเชือกเอ็นลอย โอ้ ผมเคยใส่แบบนี้อยู่สมัยก่อน นี่แบบนี้นะท่านแบบไม่ต้องปักในดินนะ แบบเอามัดไว้กับเชือกแล้วก็ขึงยาวทีเดียวเลย เออได้อยู่บ่ที่ผ่านมาไปทางไหน เพิ่งมาใส่บ่ เดี๋ยวมื้อเช้ายังมายามเดี๋ยวยังถามเด้อ สิได้ปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาถามเพิ่นว่าเพิ่นได้หลายบ่ กันได้ก็ ดีใจนำเฮาบ่ได้ใส่คือเขาดอกเฮาก็ต่อกุ้งคือเขา <laughs> คนละคนละอย่างกัน ไปไปต่อกุ้งเดี๋ยวไม่ทันคุณยาย คุณยายไปแล้วนน พี่น้องเอ้ย คุณยายนี่เร็วกว่าเราหนึ่งเก้าเสมอ นะ ต่อให้ผมไปเร็วแค่ไหนก็ตามคุณยายต้องเร็วกว่าผม วันนี้มาช้าคุณยายกำลังจะกลับพอดี <laughs> เออ โอ้ โอ้ชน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 ไหนคุณยายกุ้งนะ โอ้เหลือตัวเดียวบ่
เดี๋ยวตัวเนี้ย
ว้าว
ที่อยู่แป้นะ
คุณยายจัดหนักจัดเต็ม โอ้เหลืออยู่ตัวเดียวจะกลับแล้ว
กลับแล้ว
โอ้ โอ้คุณยายนี่สุดยอดเลย เออเอาคุณยายจะกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเราเพิ่งมาถึง คุณยายจะกลับ ว่าแล้วคุณยายต้องเร็วกว่าเรา สามเก้าวันนี้ไม่ใช่หนึ่งเก้า <laughs> เออไป เราไปต่อ จะต่อตรงไหนก็ต่อคุณยายบอก อืม โอ้คุณยายเล่นต่อตรงกลางเลย ไอ้ มานแน่ๆเลยคุณยายนี่ ไปเรา ต่อจากคุณยาย ต่อเนื่องจากคุณยาย คุณยายขายหอยฝากธนาคาร วันหนึ่งคุณยายทำเงินได้สี่ห้าร้อยนะทุกท่าน ขายโน่นขายนี่นะพี่น้องเอ้ยนับถือ นะนับถือนับถือนะ โอ้ของคุณยายมาต่อถึงด้านหลังเลยวันนี้ โอ้แสดงว่าเริ่มรู้แล้วว่าเราเราได้ข้างหลัง อ่าคุณยายรู้ว่าเราได้แต่แถวนี้ คุณยายเลยมาเอาบ้างเลย <laughs> ดูคุณยายมาถึงตรงนี้เลยวันนี้ นี่คุณยายมาถึงตรงนี้เลย แม่คุณยายนี่ งั้นงั้นเราก็ เอาตรงนี้ คุณยายไม่รู้อะไรซะแล้วว่าตรงที่ผมได้กุ้งประจำเนี่ยอยู่ข้างหลังท้ายสุดนี่ นี่ตรงท้ายนี่ตรงที่มันได้กุ้งนี่ <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปลามันอยู่ตรงท้ายคุณยายไม่รู้ซะแล้ว ตรงนั้นผมไม่ใส่ ผมงดใส่มาสามสี่วันแล้ว นี่ตรงนี้เนี่ยผมใส่ประจำ จะไปใส่ตรงไหนก็ตามต้องต้องมาใส่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ต้องห้ามพลาด อืมพลาดไม่ได้ตรงนี้นี่ โอ้ย โอ้ยสะดุดหิน น้ำเข้าปาก เกือบล้มพี่น้องเอ้ย โอ้ไม้เปียกหรือเปล่านี่ ตรงไหนวะเมื่อกี้นี่ หินไหนวะ โอ้ยหินตัวนี้ เอาออกก่อนดีกว่าพรุ่งนี้สะดุดอีก มันจะโว้ย เปียกเลย <laughs> น้ำเข้าปากอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> เปียกหมดเลย บาทแรกก็แหกหมานซะแล้ว อ่ะโอเคครับทุกท่านวันนี้มืดเลย พระอาทิตย์หายไปเลยทุกท่าน สวัสดีครับผม